คุณครับเอาเมียนี่ บ่ เออนึกว่ามันเป็น นึกว่าบ้าหมูสิดอก เข้ามาประจักบึ้มเลยดอก
แล้วอุ่นเนาะ
เออโอ้ พกกี่ฝุ่นใส่หัวป่ะนี่พกกี่ฝุ่นใส่หัวตัวเองนะ
นี่นี่มันเครื่องเอาย่าน้ำด้วยนี่
บ่อ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขาดแห้งเลยนะ
แบบ บุกบืนแห้งเลยนะเนาะ
ก็เลยว่าเราเบิ่งเลยว่าจะว่าจะที่ได้แบบใด
อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เด้อตัวนี้ก็เด้อเปลี่ยนใหม่เลยตัวนี้
ว่าจะเปลี่ยนอยู่ว่าเพิ่นให้เขาเปลี่ยนบ่นะ
เอางามรถนี่ เอากลับสบายดีเด้อสบายดีเบิดสุขสู่คนเบิดสมองสบอนพี่น้องเอ้ยเนาะ มานี่ออกมานอกสถานที่เนี่ยพี่น้องเอ้ยอ่า ออกจากสายบุญมาหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีเข้ามาบ้านธาตุพี่น้องเอ้ย แล้วมันนี่ก็เป็น ข่าวงานอ่า ประจำปีพี่น้องเอ้ยเนาะของอาพระธาตุอิงฮังพี่น้องเอ้ย ป้าลมก็ถือว่าแห้งอลีรอผู้สังเกตเบิ่งมาไหม ปีงปีบุบบุบบับอยู่ อันนี้เป็นวงดนตรีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะที่อ่าใหญ่ที่สุด อ่าในแขวงสะหวันนะเขตว่าซั่นซะพี่น้อยเนาะ กำลังอ่า แต่งตั้งกำลังจัดโต๊ะจัดตั้งพี่น้อย สิพาให้พี่น้องมาเที่ยวงานพี่น้อยเนาะหรือว่า ทางฝั่งไทยนี่เพิ่นเอิ้นว่างานวัดพี่น้อยแต่ฝั่งลาวนี่ ก็ <laughs> จะใช้ทางใดพี่น้อยเนาะ เอาหันมาทางพี่พี่น้อยอ่ะสบายดีเด้อบ่าวพามีโดยไม่ได้มากันมื้อนี้เนาะ
สบายดีพี่น้อง แม่น
พอดีออกมาแต่บ้านลุงวังพี่น้อย
โดย
อ่ามาลงคลิปเลยสิมาพี่เลย มารอเบิ่งเนาะบ่าวพามีว่าเป็นจังไดเนาะ
แม่น
มีคนมาขายลายแล้วบ่
โดย
ปะเข้าไปในพุ่นเลยพี่น้องไอ้นี่ยังไง
ไปไปนำกันพี่น้อง
หนาวก็ปีที่แล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วเนี่ยก็หนาวหนาวเนาะปีนี้ก็หนาวอีกแล้ว อืม คุณ ป้าผู้บ่าวน้อยเนาะ <laughs> อยู่บ้านไหนนี่ มาสิมนี่บ่เออคนหลายบ่อยู่ผู้ เข้าไปแล้วบ่ เอออาทักทายสบายดีน้องๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย นะเดี๋ยวสิเข้าไปในพุ่นแหละ แต่ตอนนี้นี่สิเป็นทางเข้าเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นวงหนุ่มผู้ไทยเครื่องเสียง ซ่อมอ่าหยังนี่ ซ่อมเป็นเครื่องเสียงบ่ อืม
สบายดีเด้อบ่เท่
โดยสบายดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเลาะงานมานี่พี่น้องเอ้ยไปพุ่นแหละ
แม่นแม่น
อ้าตาเสียง บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดได้ติดลิขสิทธิ์ไปจักพี่น้องเอ้ยเนาะผม
พี่น้องเลยมา
อืม
เที่ยวนำกันเนาะพี่น้อง
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ กวนขนาดพี่น้องเอ้ย
ว่า
อันตรายได้อัน วัยรุ่นอ่า บรรทัดนี่คุณ อ้าว คุณนะ อ่าซอยสเต็ปซอยสเต็ปอ่าเต้นให้เบิ่งหน่อยเต้นให้เบิ่งหน่อย กวนๆเด้อกวนๆเด้อ เออโว้ตัวพกกี่ฝุ่นใส่หัวบัดนี้พกกี่ฝุ่นใส่หัวตัวเองนะ
โอ้ยยังโหด
อ่า เอฟ ซี บ่ เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวขอบใจหลายพี่น้องนั่งสำราบอยู่พุ่นนะโอ้
คือว่านี่วันธาตุเนาะประเทศเนาะ
แม่นแม่นแม่น
งานบุญพระธาตุ
อ่ามาปีกายปีกายนี่บ่เข้ามา
แม่น
สิมีอ่าอาจารย์เล่าอย่างหลายคนอยู่เนาะปีกายเนาะ
ปีนี้ยังบ่ฮอดมื้อมันพี่น้องเลย
ปีนี้ยังบ่ฮอดมื้อพี่หน่อยอ่า
หลอกซะก่อน
ป้าลมบ่ ข่อยสิซัดมาพุ่งและลิ้นก่อนนี่
เนาะยังบ่ฮอดมื้อพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
อ่าเริ่มแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะฮอดวัน
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ดพี่น้อง
โซนพุ่นสิเป็นเพลงเป็นอันนั้นได้พุ่นนะ
บ่มีบ่บ่มีลิขสิทธิ์บ่
ไปกันได้ซะพุ่นบ่โป่งเอาเนาะ
มาพี่
เอาพี่ก็ได้คนตันกัน อ่าถือว่าจัดหนักจัดเต็มพี่น้อย
คือว่า งานใหญ่แท้นี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ตีลำวงนำพี่น้องหลายวงอยู่เนาะ
คนหลายพี่น้อย งานนี้มันมือเทศได้เนาะ
ไปเพลง
พี่ป่ะพี่
ตึมๆอยู่ มาลองเบิ่งเพิ่นมาครับมาหา
อ๋อ ยังบ่ทันเปิดพี่น้อย
หากากะเกียมพี่น้องยังบ่ฮอดมื้อซ้ำเนาะ
แม่นแม่น ข่อยมานี่บ่สะออนอยู่เนาะสะออนแต่เสื้อผ้าข่อย
เออ
แต่บ่อ่ะ
มื้อแท้เนี่ยเนาะ
<laughs> แม่น
ประมาณ สองสามมื้อก็แม่นแล้วค่ะว่า
แบบมางานเทศกาลแบบนี้น่ะอ่า ต้องถ้าจะซื้อเครื่องต้องถ้าซื้อมื้อสุดท้ายเนาะ
แม่นแม่นมื้อสุดท้ายวันที่ยี่สิบ
เพื่อจะลดหน่อย
ยี่สิบเจ็ดพี่น้องเลยยี่สิบเจ็ด
โดย
ยี่สิบแปด
แม่น หนาว
บ้านเฮาก็
หนาวบ่เอ้ยหนาวบ่ <laughs> โอ้ อ่า
ตอนเสื้อผ้าเลย
เท่าไหร่ ตัวละหนึ่งหมื่นกีบบ่
มึงหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นเนาะ
สิบพันกีบ
แม่นแม่น สิบพันกีบพี่น้องเอ้ย
สาวเก้าบาทบ่เท่เลย
แม่น
ตัวหนึ่งเก้าบาท
อืม คุณนะ เสื้อผ้ามีตัวงาม
ตัวละห้าสิบห้าพัน
แม่น
ตัวประมาณตัวละร้อยเนาะ ประมาณตัวละร้อยพี่น้องเลย
โอ้
ผู้ดีเดินพลาดนะบ่เท่เลย
อ้าวไบรสันเนาะ เจอคนดังพอดีได้นี่
คนบ้านเฮาหรอว่านี่เนาะ
ป้าสบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
นึกว่าผู้ใดได้นี่
พี่น้อง
ป้าที่แท้แม่น
มาโลก
เอ
โดยอาสบายดีเด้
อซื้อแล้วบ่หรือว่าจังได
อเนาะ
ยังอยู่ยังว่า
บ่
เออหาเบิ่งก่อน
กำลังไม่ไหม้เบิ่งก่อนน่ะนะ
เสียงคู่ได้เดี๋ยวนี้
จักจังหวัด
บ่ได้เขาเว้ามื้อสุดท้ายพุ่นมื้อสุดท้ายจังมาซื้อ
เอาบ่แม่นในราคารถบ่
อืม
อันเริ่มแต่วันที่
เอา
ร้อยแล้ว
อ่ามันวันที่เท่าไหร่วันที่สามสิบเอ็ดบ่มื้อสุดท้าย
อันวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
ห้องห้องวันที่เจ็ดเนาะ
แม่นเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดฮอด
ที่เจ็ด
คันอยากซื้อเครื่องนี่ห่วยต้องมื้อสุดท้ายเลยจังได้
วันที่ยี่สิบเจ็ด
ได้บ่
แม่นแม่น
ของดี <laughs> ลดราคา
เออเป็นราคาเนาะ
โดย
แม่นไม้ทางใดนี่หาตั้งไมาบ่
เออ ก็มาแต่หาไปตู้พันแล้วก็
เอ
เออ
เลยว่าเออพากันแวะมากินกระปุ้นแล้วก็
อ
โดยโดยโดย
อ่าย่างมามารอเบิ่งก่อนว่านะ
โดย
โดย
มาสองคนนี่บ่
โดยว่าสองคนพอดีนะ
เออโดยโดย
พอเรามาเกิบเกิบกับมันมันขาดแห้งเนี่ยมันเกิบ
ซื้อแล้วบ่หรือว่าจังได
บ่อ้าเจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขออนุญาตน้ำเลือดนี่ มันขาดแห้งเลยนะ
แบบ บุกบืนแห้งเลยนะเนาะ
ก็เลยว่าหาเราเบิ่งเลยว่าจะว่าจะสิได้แบบใด
อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เด้อตัวนี้ก็เด้อเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนเลยเด้อ
ว่าจะเปลี่ยนอยู่ว่า
เลยตัวนี้
เพิ่นให้เฮาเปลี่ยนบ่นะ
แต่ว่า
เอางามรถนี่เลือกรถ
แต่ว่ามามาเอาเอามาเปลี่ยนน้ำเพิ่นเพิ่นสิเอาบ่ว่านะ
เออเพิ่นจะเอาบ่เนาะ
เทิร์นบ่เทิร์นเอา
เอาเทิร์นเอาเนี่ย
เอาเตือนเอาพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
ไปไปซะ
นะเอาตัวนั้นก็ได้
เออ
โดยโดย
ไนกี้จอแดนบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิหาเราเบิ่ง
ผู้ใด
งามเหมือนกัน
มื้อหน้าผู้ใดมื้อ
ก่อนเนาะ
โดยโดย
สุดท้ายจัง
เจ้ามาแต่ลนแล้วบ่นี่
กำลังมา
หากมานี่กำลังเข้ามาแม่น
กำลังมานี่เนาะโอ้โดยโดย
ไปไปไป
ปลาคอโตเด้อมันเด้อ
โดยโดยสบายดีเด้อ
โดยอ่ะสบายดี อ่าพี่น้อง
แซงกับบ่าวบุญเคยพี่น้อง
แม่นแม่น
มาเลาะซื้อเครื่อง
ไปชนได้ อืม
เอาตั้งแสงไปแล้ว
โอ้สุดพี่น้อย
เสือได้หนึ่งประเทศ
แม่นแม่น
ในกระพันก็มีเลย
โอ้ เข้ามาพี่รู้สึกว่ามันอุ่นเลยเนาะ มันบ่อันนั้นพี่น้อย
อันนี้สวยบ่อุ้ย
<laughs> ว้าไปทางไหนที่เนาะ อุ่นนะ
ต้นนะนะคักแท้เลยเนาะ
แม่นแม่น โอ้ตัวนึงครับ
ดีใจเด้อพี่น้องวันนี้วันที่ยี่สิบสองเนาะ ฮอดวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องเลยเจ็ดมื้อเจ็ดคืนได้เพิ่นว่าบ่เท่เลย
แม่น สเก็ตบ่มือสุดท้ายนะ
โดย
ป๊าด
มีลำวงสามสี่วงพี่น้อง
แม่น คักๆพี่น้อย
พัน
อืม งานกำลังเริ่มพี่น้อย
มีตรงงามๆเนาะ
แม่นแม่น โอ้
ส่งกระเป๋ามาบ้านตังที่
เดี๋ยวรอเบิ่งน้ำหลังด้วย <laughs> โอ้ ชุดกันหนอกกันหนาวเนาะ งาม
เกือบแสนห้า
ราคาอยู่ที่เซนห้าพันกีบพี่น้อยกับบ่แพงก็ตีไปอาอยู่ที่ สองร้อยสองร้อยกว่าบาทสองร้อยนิดๆนั่นแหละ ไปสิพาไปเบิ่งโซนของกินนะบัดนี้เนาะเป็นจั่งใด โซนของกินพี่น้องเอ้ย อ่ะเลาะเบิ่งก็ซื้อดอกบ่มีเงินซื้อ
รอเบิ่งรอเบิ่ง
แม่นแม่น โอ้งามงาม <laughs> มันนะ อ๋อ อ่ะ มาพี่เด้อ
เออเสียเสียบ่
อืม หนาวอีหลีร้อน แม่น ใช้บัตรนี้บ่เนาะ ยังบ่ฮอดมื้อบ่ อ่าเชิญเที่ยวงานพระธาตุอิงฮังพี่น้องเอ้ยใครอยากอ่ามาเที่ยวมาชมพี่น้องก็สามารถมาได้พี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าคนไทยนี่ก็มาหลายพี่น้องตามที่ เคยเห็น อ่ามาไหว้ธาตุพี่น้อง
สองวันที่ยี่สิบเจ็ดพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
ธันวาคมเนาะประเทศเนาะ
แม่น นี่
เป็นเป็นโซนไทย
เออ
เป็นเรื่องอย่างไรปะนี่ ต่างหน้า
อ้าลมนี่เนาะ
พี่น้องเนาะเวทีกลางบ่เป็นเปิดงานได้ประเทศเลย แต่ว่ายังบ่ฮอดมือมันน่ะนะ
เออ บ่ อืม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 ผู้ใบชนน่ะ
แม่น
กินของกินเลยจะกินของกินนะบาดนี้ ก่อนบาดนี้ หิวข้าวแล้ว อันนี้มีหยังซะอันนี้ นครไกรสอน บ่อนถ่ายรูปบ่นี่นะ สากหลังบ่
เออแม่นแม่นนครไกรสอน
<laughs> เออเอาเอาพี่น้องเอ้ยไปเราหุ่นไป
คักไอ้เนาะ
แม่นแม่น
อันนี้บนเปิดงานเด้ประตูเด้ประเทศ
เออเออแม่นบ่
ประตูทางเข้าเด้
ทางเข้า เออเข้าไปสิเลย
พี่น้องเนาะ
อันนั้นเป็นกองเข้าไปเดี๋ยวเราวนไปพุ่นก่อน
คือคือบนงานแท้พี่น้องในพระธาตุเนาะอันนี้คือทางเข้า
แม่นแม่น เดี๋ยวเราวนมาพี่ก่อนพี่น้องจะเข้าไป อ้ายลมหนาวลมหนาว บุญกองเข่าใหญ่ว่าซั่น
เข้า
สวรรณเขต
ตอนนี้บนถ่ายรูปนะ
แม่นแม่น
มีบนถ่ายรูปพี่น้องแต่ว่าประมาณภาพบริสุทธิ์พูดคือพระธาตุเนาะ
แม่นแม่น ยังหาเลือกห้านอยู่เลยยังบ่ถึกใจ
กำลังเริ่มมาเด้
อืมอืมอืม
ว่างานใหญ่ในปีนี้ประเทศเลย
แม่นแม่น เจ้าหลายกว่าไปกายช่ำมันจังเนาะ
แมนแมนปีนี้มีสามอ่าวงปีนี้ค่ะ
เอ อบ่
โดยมาลิ่นได้เด้อพี่น้องเนาะ
โดย
โซนขายสมุนไพรขายเสื้อผ้า
ไพวันฟ้าฝ้ายว่าซั่นพี่น้อย
ข้างหน้าเฮานี่บนขายรถได้นี่นะ
บ่บ่แม่นหม้องขายของกินบ่ก็บ่แม่นละกลับพี่เด้นี่
ไปค่ะ
พี่ หลังห้านเพิ่นละว่านี่ เอาพี่ หมุนไปทุกที่พี่น้อง <laughs> มา ต้องทางพี่เด้จังแม่น สี่ห้าร้อยมิลลิลิตรซื้อแพ็คหนึ่งหมด
อันนี้ห้าหก
มีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ ทรงผม
นี่มา เราสองคนพี่น้องเลยสองคนน่ะมาหลายคน กำลังมาตั้งห้าน ตัดมือเพิ่นมาเบิดนี่ลอกบ่ทั่วได้นี่ฮะ
แม่น
คนหลาย
อันนี้เป็นทางเข้าได้เนาะ
แม่นแม่น ทางเขา
ปกติปูปูพรมหรอว่าบ่
แม่นแม่น
ปูพรมเขียวเนาะ
แม่นแม่น อู้ไปเบิ่งกองเขาใหญ่พุ่น
โดยป้าผมพี่น้อย อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าบุญกองเข่าพี่น้อยเนาะ
ดูกองเขาใหญ่
แม่นแม่น
เรียกว่างานทาสอะไรเนาะ
โดย
แต่ละปีพี่น้องเพิ่นต้องจัด
ก็สิมีกองเข่าพี่น้อย
อ่า เดือนธันวาพี่น้องเลย
โดย อันนั้นบ่กองเข่า
แม่นแม่น อันนี้บนคนถ่ายรูปได้นี่ข้างหน้า
กล้องสดเด้อกล้องสดเด้อเดี๋ยวเข้ามา
เรียกว่าดอกไม้
เรื่อยๆสิเอาน้ำรางเด้อล่ะเด้อเดี๋ยวไปนี่ก่อน อ่านี่เป็นกองเข่านี่เนาะ โอ้ ว้า
ยังอยู่เนาะอันเขายังอยู่
ต้น
จงไว้อะนะ
ต้นตีได้นี่นะ
เออ
ใครจะมาตีนี่
เอาอะไรฮะ
คนมาเที่ยวบ่
แม่นแม่น
เอ
ผู้แรกผมพาไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นพกของพี่น้อง
อบ่ เอาเอาพี่น้องเลยนะ โอ้ นี่ อันนี้มันตำเข่าเนาะ
คอยคอย
เออไปเฮ็ดแบบนี้
ซับมันแฮะ
โอ้มียังบ่อนยังบ่อนน่ะเนาะ
บนนอน
มานอนบ่ อ๋อ โอ้คักกะลีเนาะ โอ้ ไผเข้าก็ได้นะว่านี่เนาะ บ่ฮู้แล้วจังแม่นหยัง เป็นถ้ำเป็นอันนี้อยู่ ฟางเฮ็ดบ่ว่าจังไดบ่ฮู้คือกัน ป้า เป็นอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ย อุ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ในนี้ เดี๋ยวอุ่นแล้วแหละ เอาเข้ามาเลย อุ่นครับเลยเอามียังนี่ บ้า เฮ้ยนึกว่ามันเป็น
มันอุ่น
นึกว่าบ้าหมูสิดอก เข้ามาประจักบึ้มเลยดอก
โอ้มันอุ่น
เอาว่าหยอกเฉยๆเลยเนาะ
อุ่นอะไร
เขามาประจักบึมบึม
แม่นอุ่นได้เนาะ
มาพี่น้องเข้ามา
อุ่นอะไร
เข้ามาเด้อซุ่มเพื่องเฮานี่อุ่น
ยังรู้สึก
ไม่ว่ามานี่บ่อยากเมื่อกันนอนนี่ยังบ่ได้บ่จ๊ะ
อุ่น
เนาะเดี๋ยวพัก
โอ้คือฮอดตอน
อุ่นคักเลย
ไปชวนผู้ชายมานอนเกาะซิเนาะ
นั้นยังน้อยเด้เนาะ
อุ่นนะ <laughs> ธรรมดาเนาะ
ฮอดตอนยังน้อยเด้
ชวนผู้ชายมานอนเกาะซ้ำ
เออ
นอนซุบ
สิอุ่นเนาะ
เอ
เฟือง
อขนาดขนาดบ่มีผู้ชายยังอุ่นขนาดนี้ติ ถ้ามีผู้ชายซ้ำได้เนาะ
แม่น
โอ้
ก็มีความสุขว่ะ มีผู้ชายทุกคนเด้มาเนี่ย
ปาติโต
อย่าบอกเด้อถ่ายถูกข่อย
เฮ้อเอาถ่ายคลิปมาเลยนะนี่นะ โอ้ยอุ่นคักกะลีเนาะ ป้าป้ามันออกก่อนบาดนี้
ได้อุ่นค่ะอะไรเนาะ
แม่นแม่น
ห้ามสูบยาเด้อพี่น้องเข้ามาเด้อ
เออมันเดี๋ยวมันสิมีกิน สูบยาเลย
บ่แล้วยาไฟใหม่เห็นแล้ว
เออไม่
เออจะมีกิน
เอา เอา
หกโมงเลยนี่ฮะ
ใช้ไฟสิตำเบิ่งเบิ่งนี่บ่ ตำสิบ่ เหยียบนี่บ่ เออนี่พี่น้องนี่ จกไหมไฟสิจกนะ อ่ะ เออเป็นเหตุแบบ อ่าให้ แบบ ให้หู้แบบว่าอันข้าวสมัยตะกี้นะพี่น้องไอ้เนาะแบบ อันนั้น มาที่ไทยนี่มา ตำนี่บ่ตำเข่านะ ครูบ้าตำเข่าว่าอย่างนี้นะ ตาเจ้าโห เจ้าตำคนเดียวบ่จนเหล็กนี่นะ ผมเหล็กแต่เก่าเหล็กแต่เก่า อืม เอา พูด พอแล้วเอาแล้วกำลังถ่ายเอาเนาะ อ่ะป้าพี่น้องไอเดียสิภาพให้พี่น้องไปเลาะเบิ่งอีกก่อน แม่นแม่นแม่นโอ้ อันนั้นนี่เป็นอ่าเข่าบนเลยพี่น้องเอ้ย เป็นเข่าบนเลยขึ้นไปบนเลย อันนี้ก็กองหลังจากที่เลิกงานแล้วก็ อ่าไผอยากตักเอาก็ตักเอาเมื่อขายเมื่ออย่างก็แล้วแต่เฮ้ยบ่แม่นพี่น้องว่าหยอกอยู่ได้เนาะ <laughs> ว่าลิ้นว่าหัวพี่น้อยเพิ่นก็เอาเข้าไปพุ่นแหละวัดพุ่นแหละนี่ก็ได้ ไป เดี๋ยวรอก่อนนอกแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงเด้อ แป๊บแป๊บนึงได้ป่ะพอมี เข้าวัดบ่ เออ มาพาเข้าวัดก่อนพี่น้อย นี่ อ่าสำหรับคนไทยที่ยังบ่เคยเห็นพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ นี่ อันนี้คือพระธาตุอีห้างพี่น้อย อ่าแต่ก็คล้ายกับพระธาตุโพน คล้ายไปเดียวกับพระธาตุโพนพี่น้อย แต่อ่าพระธาตุโพนนี่ที่น้อยกว่านี้นวันอะไรบ้างที่ก็ อ่าต้องยัง แม่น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  คนยังมาลายแต่ว่าคนลายเนี่ยเขาเจ้าสิเต็มหมดพี่น้อย นี่ นี่ อันนี้คืออ่า พระธาตุห้าง อันนี้คือพระธาตุอีห้างพี่น้อย ปกตินี่คนไทยนี่มาหลายอาจสิบ่ฮอดมื้อยังบ่ฮอดมื้อพี่น้อย อ่ะพอที่สิพาให้พี่น้องไปอ่าเที่ยงบันได กำเงินให้กันได้เห็นนี่กะ <laughs> สืบเศร้าไปพี่น้อยลูกคนนี้ อ่า งามดีเลย โอ้ นี่
ผู้คนมาหลากหลาย
เดี๋ยวใช้เบิ่งห้องพร้อมวัดพี่น้อย
ขอพรมาพระ พระขอสุขขอลาภ ได้คนหมักคนคนมาแก้ ส่วนหลาย เอฟ ซี ฝั่งไทยนี่มาหลายเนาะประเทศเนาะ
แม่นแม่น
ต่างประเทศมาหลายได้พี่น้องเลย
อ๋อนักเรียนเนาะ
แมนแมน
ทางอาจารย์พามาได้เนาะ
ไปเอาหลอกไปส่ง
ทางไหนบ่
ไปข้างนะ
นั่นบ่
แมน
อ๋อพี่เป็นยังทางเก่า ไปแล้วนักเรียนนี่แหละปลอมตัวไป ฮะ โอ้ อ๋อจ้ะ เป็นเยาวชนทั้งนั้นเนาะ
การเอา เรียนจบศาสนา
<laughs> บ้าน <laughs> เอ้า แหละพี่น้อง นี่พี่น้องผูก บ่ได้เลย เอาถ่ายก็ได้นะ
โดย
เอาบ่
แม่นแม่น
เนาะพี่น้องบอกว่ามีเป็นมีบัด สาธุพี่น้องเนาะ ผูกเขียนที่เรียบร้อยพี่น้องไปเอา ออกนอกห้าบาท โอ้ อืมยังไงนี่
โอ้เป็นน้องเนาะเรียบร้อย ปักบ่เท่บัดนี้
ป้าเอาออกนอกเลยพี่น้อง
มีสุดให้เศร้าได้ฮะ
อืม แบบเศร้าพายจะพ่ายกับพ่ายใช่บ่
แม่นแม่นเศร้า
เอ อ
ไปถ่ายก็ถ่ายได้อะนะ
บ่
สุดชนเผ่าเด้แต่ละชนเผ่า
เออแบบชนเผ่าลาวชนเผ่ากลางเผ่าหยังใช่บ่
แม่นแม่น
อืม ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่น้องต่างประเทศก็มาหลายเนาะประเทศ
โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้กับบาที่กับจิโคจบคลิปก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าได้เลาะ <laughs> เมื่อยเลยพี่น้องเนาะคำน้ำเนี่ยบาที่กับฟ้าเมื่อคนแหละพี่น้องเนาะทางเฮือนทางซานคนแหละพี่น้อง สิไปหาซื้อแนวอยู่ในกินก่อนพี่น้องเนาะโดย สำหรับคลิปนี้บาที่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี